อย่าลืมกฎเหล็กของครอบครัวนะที่ว่าต้องติดต่อพ่อแม่ทุกๆวันไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง แต่หลังจากที่นิติขึ้นไปนะฮะแล้วก็ไปตรวจแทงน้ำนะครับเปิดฝาแทงน้ำขึ้น ปรากฏว่าพวกเขาได้พบกับแจ็คอันเตอร์เวเกอร์หรือริชาร์ดลามิเลสนะฮะตำรวจเนี่ยค้นทุกซอกทุกมุมทุกห้องว่า อยู่ตรงไหน ทุกห้องที่ควรจะว่างหรือมีเธอสามารถเข้าไปหลบอยู่ได้ก็กลับไม่เจอเธอเลย แล้วเธอหายไปจากโรงแรมนี้ได้ยังไง เรื่องราวปริศนาเงื่อนงำที่ซับซ้อนการไขคดีฆาตกรรมขุดคุ้ยด้านมืดในจิตใจของเหล่าฆาตกร Monday Mystery Club Murder They Are สืบเสาะหาฆาตกร อี พี สามสิบเอ็ด คลิปไวรัลสุดหลอนกับร่างไร้วิญญาณในแทงน้ำ Elisa Lam ก่อนอื่นต้องสวัสดีทุกคนก่อนนะครับ ผู้ติดตามเรื่องราวปริศนาคืนวันจันทร์ของเราทุกท่าน ต้องบอกว่าเรื่องราวหลักๆของ Murder They Are เนาะก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของการฆาตกรรม คดีฆาตกรรม คดีปริศนาอะไรพวกนี้อยู่แล้ว แต่ว่าครั้งนี้นะฮะจะมีความลึกลับมีความน่ากลัวในแบบสไตล์แบบผีๆนิดนึง หรือมีเรื่องของวิญญาณซาตานเข้ามาเกี่ยวข้องนิดหน่อยนะฮะเอาเป็นว่าเตือนแล้วนะว่าใครขวัญอ่อนเนี่ยก็แนะนำให้กดเซฟคลิปนี้นะฮะแล้วก็ย้ายไปดูในช่วงเช้าแทนแล้วกัน ก่อนที่จะไปเริ่มฟังกันนะครับ ยังไงผมก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับ กดถูกใจกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของ Monday Mystery Club นะครับ แล้วก็ขอบคุณเป็นพิเศษจากใจจริงนะครับสำหรับคนที่กด Super Thanks มาให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ วันนี้ผมขอเปิดคลิปด้วยสิ่งที่เรียกว่าเป็นคลิปที่เคยเป็นไวรัลในเป็นในโซเชียลเนาะเป็นปริศนาเวียนว่ายอยู่ในอินเทอร์เน็ตมานานพอสมควร เอาจริงๆ ถ้าหลายคนดูก็คงจะรู้สึกเหมือนได้เคยดูมาก่อนหรือเปล่า หรือแบบว่ามันมีสไตล์คล้ายๆแบบมันเป็นคลิปกล้องวงจรปิดก็จะมีความรู้สึกเหมือนว่าเออ อันเนี้ยคลิปนี้มันมีคนตายด้วยเหรอหรือจริงๆมันเป็นแค่คลิปไวรัลเอามาเล่นตลก หรือบางคนยังคิดอยู่เลยนะว่ามันเป็นคลิปแกล้งคนเป็นคลิป fake ที่ทำขึ้นมาหลอนๆเล่นๆกันบนเว็บบล็อกอะไรประมาณนั้น แต่ว่าเดี๋ยวเราลองไปดูกันก่อนแล้วกัน ต้องบอกก่อนว่าคดีสะเทือนขวัญครั้งนี้เนี่ยถูกปล่อยให้เป็นปริศนาให้กับชาวเน็ตมาไม่มากก็น้อยเลยนะ แล้วก็ถือว่าแบบเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มีความเกี่ยวข้องกับผีความหลอนอะไรพวกนี้ และที่มันดังขึ้นมาได้นะฮะกลายเป็นไวรัลเนี่ยเพราะว่ามันมีทฤษฎีสมคบคิดต่างๆของชาวเน็ตเกี่ยวกับคลิปนี้แถมยังมีแบบพวกบรรดาเน็ตไอดอลอะไรหลายๆคนนะฮะที่เป็นแบบบล็อกเกอร์ยูทูบเบอร์ต่างๆเนี่ยไปโรงแรมแห่งนี้เพื่อที่จะสำรวจเรื่องราวนะฮะที่เกิดขึ้นด้วยตัวเองเลยแล้วก็เลยทำให้คลิปนี้เนี่ยดังขึ้นมาแล้วก็กลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งในหลายๆช่วงนะฮะแต่เรื่องนี้เนี่ยก็เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันเอาเป็นว่าเรามารู้จักเธอก่อนดีกว่าว่าเธอคนนี้เป็นใครและอยู่ในลิฟต์นี้ได้ยังไง เธอคนนี้เนี่ยมีชื่อว่า Elisa Lam เกิดเมื่อวันที่สามสิบเมษายนปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยบริติชโคลัมเบียในประเทศแคนาดาอายุยี่สิบเอ็ดปีต้องบอกว่าจริงๆแล้วเธอเป็นคนฮ่องกงนะฮะที่ครอบครัวย้ายมาอยู่กันที่แคนาดาแต่ว่าแล้วมีมันมีอยู่วันหนึ่งฮะที่เอลิซาเนี่ยได้ขออนุญาตพ่อแม่เนาะก็โดยที่ว่ายังเด็กอายุยี่สิบเอ็ดเองอ่ะก็ยังแบบขอเงินพ่อแม่อะไรอย่างนี้อยู่เอลิซาเนี่ยก็ขอพ่อแม่ตามประสาครอบครัวเอเชียว่าเธอเนี่ยอยากจะไปเที่ยวอเมริกาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะเดินทางด้วยตัวคนเดียวอะไรประมาณนี้ก็จะขอไปเที่ยวอเมริกาก่อน ในตอนแรกเนี่ยพ่อแม่เป็นห่วงนะฮะไม่ให้แต่สุดท้ายก็ด้วยการพูดคุยตกลงกันทางครอบครัวเนาะพ่อแม่ก็อ่ะให้เธอไปตามที่เธอต้องการคนเดียวแต่ก็ต้องดูแลตัวเองดีๆนะสุดท้ายแล้วเนี่ยขออยู่อย่างหนึ่งมีกฎอยู่หนึ่งข้อครับก็คือการที่ว่าเธอเนี่ยจะต้องโทรหาพ่อแม่หรือติดต่อกันทุกวันไม่ทางใดก็ทางหนึ่งจะโทรก็ได้จะเมลหาจะอะไรยังไงก็ได้อย่างน้อยก็ต้องติดต่อมาเพื่อให้พ่อแม่รู้ว่าเธอยังมีชีวิตมีความปลอดภัยและพ่อแม่ก็จะได้หายห่วงสบายใจ หลังจากนั้นเนี่ยเอลิซาเนี่ยก็ดีใจมากนะฮะแล้วก็ได้เริ่มเดินทางสู่อเมริกาเมื่อเอลิซาไปถึงอเมริกาเธอเนี่ยตัดสินใจที่จะเดินทางไปเข้าพักที่โรงแรมซีซิลใน นครลอสแอนเจลิส ช่วงปลายเดือนมกราคมปี สองพันสิบสาม เนี่ยก็ตัวเอลิซ่าเนี่ยได้ถึงอเมริกาเนาะแล้วเธอก็ตัดสินใจที่จะเดินทางเข้าไปพักที่โรงแรมซีซิลนะครับในใจกลางมหานครลอสแอนเจลิสต้องบอกว่าไม่รู้ว่าโชคร้ายหรือเป็นเพราะความไม่รอบคอบของเธอกันแน่เพราะว่าโรงแรมที่เธอเลือกเนี่ยโรงแรมแห่งนี้นะฮะเป็นโรงแรมที่มีประวัติความเป็นมาที่ไม่ค่อยจะธรรมดาสักเท่าไหร่ โรงแรมซีซิลเนี่ยเป็นโรงแรมที่เก่าแก่ที่ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ พูดถึงเรื่องโรงแรมเก่าแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีชื่อหรือมีชื่อเสียงในเรื่องของแค่ความหลอนๆอย่างเดียวนะฮะยิ่งไปกว่านี้นะฮะเรื่องผีที่ว่าน่ากลัวเนี่ยมันมีสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นที่เรียกว่ามนุษย์นะครับก็คือเรื่องคนเนี่ยแหละเพราะว่าโรงแรมแห่งนี้นะฮะตั้งอยู่ในย่านที่เสื่อมโทรมนะฮะพลุกพล่านไปด้วยคนไร้บ้านคนจรจัดแก๊งสเตอร์ขโมยและขี้ยานะฮะเรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมแหล่งเสื่อมโทรมที่อยู่ตรงกลางพอดีเลยนะฮะประจำลอสแองเจลิสเลยตอนนี้ก็อาจจะเข้าใจได้นะฮะว่าโรงแรมที่มีราคาถูกที่เธอเลือกเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายรายวันเพื่อให้ได้เดินทางไปเที่ยวได้หลายๆที่เที่ยวดื่มกินอะไรต่างๆแล้วได้แบบมากขึ้นหน่อยนึงก็เลยแบบเลือกที่พักถูกๆแต่นั่นก็ต้องแลกมาด้วยความปลอดภัยแล้วก็อาจจะหละหลวมนิดหน่อยในเรื่องของการดูแล แล้วก็เกิดโอกาสที่จะเกิดอาชญากรรมสูงปี๊ดเลยแต่เรื่องเด็ดของโรงแรมนี้ยังไม่หมดนะฮะมันแค่เพิ่งเริ่มเพราะว่าสิ่งที่เราอาจจะคิดว่าเราคิดไปเองหรือเปล่าว่าที่นี่มีผีหรือมีเรื่องร้ายๆเคยมีคนตายที่นี่มาก่อนเนี่ยเราอาจจะคิดน้อยไปด้วยซ้ำที่แห่งนี้นะฮะเคยมีประวัติเหตุฆาตกรรมนับครั้งไม่ถ้วนเลยนะฮะแถมยังมีคนตายจากการเสพยาเกินขนาดมีการฆ่าตัวตายอะไรต่างๆและที่สำคัญนะฮะโรงแรมแห่งนี้นะฮะยังเป็นโรงแรมที่เคยมีเหล่าฆาตกรต่อเนื่องมาพักนะฮะอย่างเช่นแจ็คอันเตอร์เวเกอร์หรือริชาร์ดลามิเลสนะฮะเคยเอามาใช้เป็นแหล่งกบดานอีกด้วยเอลิซาเนี่ยได้มาเข้าพักที่โรงแรมแห่งนี้นะฮะเลือกเช็คอินวันที่ ยี่สิบหก มกราคมปี สองพันสิบสาม แล้วก็เลือกที่จะเช็คเอาท์ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมโดยในการเที่ยวครั้งนี้นะฮะเธอสามารถทำทุกอย่างได้อย่างอิสระไม่ว่าจะเป็นเที่ยวดื่มกินหรือจะออกไปปาร์ตี้อะไรก็แล้วแต่แต่อย่าลืมกฎเหล็กของครอบครัวนะฮะที่ว่าต้องติดต่อพ่อแม่ทุกๆวันไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งและนั่นคือความผิดปกติแรกนะฮะที่ครอบครัวเป็นกังวลมากที่สุดในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะฮะวันที่เอลิซาเนี่ยต้องเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้วแต่เธอเนี่ยกลับไม่ได้ลงมาจากห้องแถมยังขาดการติดต่อจากครอบครัวไปอีกไม่มีใครติดต่อเธอได้เลยแม้แต่คนเดียวทางโรงแรมเนี่ยก็ไม่เห็นว่าเธอลงมาทางครอบครัวเนี่ยก็ ติดต่อไปไม่ได้ราวกับว่าเธอได้หายสาบสูญไปตั้งแต่คืนก่อนหน้านั้นแหละทางครอบครัวเนี่ยไม่ได้อยู่นิ่งเฉยนะฮะลูกสาวหายไปทั้งคนก็รีบติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนครลอสแองเจลิสทันทีเพื่อออกตามหาเธอที่โรงแรมเซซิลในทันทีนะฮะทีนี้กลายเป็นว่าตำรวจเนี่ยค้นทุกซอกทุกมุมทุกห้องว่า อยู่ตรงไหนทุกห้องที่ควรจะว่างหรือมีเธอสามารถเข้าไปหลบอยู่ได้ก็กลับไม่เจอเธอเลยแล้วเธอหายไปจากโรงแรมนี้ได้ยังไง ทางออกสุดท้ายก็คงหนีไม่พ้นการตรวจสอบกล้องวงจรปิดของโรงแรม ตรวจไปตรวจมานะฮะก็ได้เจอเธอเข้าจนได้นะฮะเธอเนี่ยในคลิปเนาะก็คือเธอเนี่ยเดินวนเวียนเข้าออกลิฟต์เหมือนอยู่ในคลิปที่เปิดให้ดูในตอนต้น แต่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้พยายามพินิจพิจารณาจากภาพกล้องวงจรปิดเป็นอย่างดีนะฮะจนเห็นนะครับว่าหลังจากที่เธอเดินเข้าไปในลิฟต์เธอก็ได้กดปุ่มลิฟต์ไปที่ชั้นสี่จากนั้นเนี่ยเธอก็เดินออกไป หน้าลิฟต์มองดูที่หน้าประตูนะฮะเหมือนกับว่าเธอกำลังหนีหรือว่าซ่อนตัวจากใครหรืออะไรบางอย่างอยู่ แต่ก่อนที่จะทำท่าทางร้อนรนแล้วฮะแล้วเขาก็กลับเข้าไปในลิฟต์อีกครั้งนะฮะแต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่มันหลอนเนี่ยก็คือเธอเนี่ยกำลังหนีหรือหลบซ่อนใครอยู่หรือเปล่าทำไมหลังจากกดลิฟต์ครั้งที่สองเธอถึงออกไปยืนอยู่หน้าลิฟต์แล้วก็ยังขยับมือทำท่าทางแปลกๆเหมือนกับกำลังคุยกับใครสักคนยังอยู่แล้วเธอก็เดินหายไป ตรงจุดนี้นะฮะเริ่มมีทฤษฎีสมคบคิดกันนะครับว่าเธอเนี่ยอาจจะกำลังยืนเจรจาต่อรองขอชีวิตจากปีศาจ หรือคุยกับผีที่ไม่มีตัวตนอยู่ก็เป็นได้นะฮะ หลังจากวันที่เริ่มค้นหาตัวแล้วก็ประกาศว่าเธอเนี่ยได้หายไปจากโรงแรมนี้นะฮะเวลาผ่านไปถึงสิบเก้าวันเต็มๆนะฮะและเรื่องราวสุดสยองก็ได้เกิดขึ้น มีรายงานการร้องเรียนมาในในโรงแรมนะฮะจากหลายห้องพักเลยครับว่าน้ำประปาของห้องเนี่ยที่พวกเขาใช้กินใช้อาบใช้ประกอบอาหารเนี่ยมันมีกลิ่นเหม็นมีรสชาติแปลกๆและก็มีสีเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลดูเหมือนว่าปนเปื้อนสิ่งสกปรกอะไรบางอย่าง ก็เป็นหน้าที่ของนิตินะฮะที่จะต้องส่งคนเข้าไปตรวจระบบน้ำประปาก็ขึ้นไปตรวจแทงน้ำตามปกตินะฮะแต่หลังจากที่นิติขึ้นไปนะฮะแล้วก็ไปตรวจแทงน้ำนะครับเปิดฝาแทงน้ำขึ้นปรากฏว่าพวกเขาได้พบกับเอลิซ่านะฮะในรูปร่างเปลือยเปล่าจมน้ำเสียชีวิตอยู่ในแทงน้ำของโรงแรมมันเกิดอะไรขึ้นเธอลงไปอยู่ในแทงน้ำได้ยังไงหรือว่านี่มันเป็นการฆาตกรรมอำพราง แต่เอาเป็นว่าตอนนี้คือแบบแอบนอกเรื่องนิดนึงแค่คิดว่าแบบว่าได้ดื่มน้ำที่มี มีความเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลแค่นี้ก็สยองมากแล้วนะฮะ เอาเป็นว่าลองเช็คให้ดีๆนะฮะก่อนดื่มน้ำถ้าสมมุติว่าเจออะไรก็คืออย่าไปดื่มอะไรพวกนี้ซีซัวนะครับผม หลายคนเนี่ยเริ่มคิดกันไปต่างๆนานาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เกิดอะไรขึ้นกับเธอ แล้วพอข่าวเนี่ยที่เริ่มแพร่สะพัดออกไปถึงหูชาวบ้านมันก็เริ่มมีเรื่องแปลกๆให้ฟังกันนะฮะ และที่คิดว่ามันแบบอะไรวะเนี่ยแบบที่สุดเลยนะก็คงจะเป็นแนวคิดที่ว่าเอลิซ่าเนี่ยคืออาวุธชีวภาพ ฟังไม่ผิดนะฮะเอลิซ่าคืออาวุธชีวภาพนี่คือหนึ่งในแนวคิดทฤษฎีสมคบคิดที่เกิดขึ้นนะฮะโดยเจ้าของทฤษฎีสมคบคิดที่เรียกว่าเป็นทฤษฎีอาวุธชีวภาพเนี่ยก็คงไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะก็คือเป็นชุมชนสคิดโรนะฮะเป็นชาวบ้านบ้านใกล้เรือนเคียงกับโรงแรมซีซิลแห่งนี้นะฮะโดยที่มันแบบมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่มีข้อมูลอะไรหรือเขาเพ้อเจ้อไปเรื่อยนะฮะแต่มันเป็นเพราะว่าปัญหาการแพร่ระบาดของโรควัณโรคนะฮะในชุมชนสคิดโรเนี่ยมันมีอยู่ก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็เลยมีคนเนี่ยโยงเข้าประเด็นนี้กับเรื่องการทดสอบสายพันธุ์ของวัณโรคนะฮะที่มีชื่อว่า LAM-ELISA ซึ่งมันก็ดันไปตรงกับชื่อของ Elisa Lam นะฮะเข้าพอดีพอดีเป๊ะเลยแค่สลับด้านกันแบบชื่อกับนามสกุลนิดเดียวเองแต่แต่ก็เหรอ ซึ่งตอนแรกนะถ้าฟังแบบสมองไหลนะแบบฟังปล่อยใจฟังไปเรื่อยๆก็น่าเชื่อถือดีแล้วฮะแล้วก็แบบนั่นแหละมันก็ มันก็คงไม่ใช่อ่ะ <laughs> เพราะว่าหลักฐานเนี่ยผลการชันสูตรพลิกศพเนี่ยได้ออกมาแล้วนะฮะหลังจากที่พบศพของเธอเนี่ยพบว่าร่างของเธอนั้นไม่ได้มีบาดแผลจากการทำร้ายร่างกายหรือการต่อสู้ใดๆที่สำคัญที่สุดคือพบน้ำในปอดนั่นหมายความว่าการเสียชีวิตเนี่ยอาจจะเกิดจากการฆ่ากดน้ำและก็พรางคดีในแท้งน้ำอีกทีนึงหรืออาจจะเป็นการจมน้ำเสียชีวิต แต่ด้วยที่ว่าไม่พบบาดแผลการทำร้ายร่างกายหรือการต่อสู้เนี่ยแหละก็จะทำให้เหลืออยู่เพียงเรื่องเดียวคือเธอเนี่ยเสียชีวิตหลังจากตกลงไปในแท้งน้ำเรียบร้อยแล้วและนี่ก็อาจจะไม่ใช่คดีฆาตกรรมเป็นการตัดสินใจหยุดชีวิตตัวเองของเอลิซาก็เป็นได้แต่ว่าคลิปที่อยู่ในลิฟต์นี่มันคือยังไงกันแน่ทำไมเธอถึงต้องทำท่าเหมือนกับแบบมีใครตามอยู่กำลังหลบซ่อนใครอยู่แล้วเหมือนคุยกับใครอยู่ด้วยท่าทางแปลกๆตรงนั้นเนี่ยทุกเรื่องหลอนหลายๆคนที่ทำให้ทุกๆคนคิดไปเองเนี่ยมันคืออะไรยังไงกันแน่แต่สุดท้ายนะฮะได้คำตอบมาจากทางเจ้าหน้าที่เรียบร้อยนะฮะว่า เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันคืออุบัติเหตุ เพราะว่าเธอเนี่ยถูกแพทย์วินิจฉัยให้เป็นผู้ป่วยโรคไบโพล่าและโรคซึมเศร้านะฮะโดยขออ้างข้อมูลอ้างอิงมาจากทางคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลเกี่ยวกับเรื่องโรคไบโพล่าหรือว่าโรคอารมณ์แปรปรวนสองขั้ว โรคอารมณ์แปรปรวนสองขั้วหรือว่าโรคไบโพล่าเนี่ยเป็นความผิดปกติทางอารมณ์ซึ่งผู้ป่วยเนี่ยโรคนี้เนาะจะมีลักษณะอาการอารมณ์ต่างๆที่มันจะแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงไปมาระหว่างอารมณ์ซึมเศร้าสลับกับอารมณ์ดีมากกว่าปกติ โดยอาการแต่ละช่วงเนี่ยจะอยู่นานเป็นสัปดาห์เป็นหลายๆเดือนเลยก็มีสาเหตุการเกิดโรคหลักๆเนี่ยมาจากปัจจัยทางชีวภาพก็คือพวกความผิดปกติทางสารสื่อประสาทในสมองปัจจัยทางจิตสังคมต่างๆเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือปัจจัยทางพันธุศาสตร์คือว่าสามารถพบโรคนี้ได้บ่อยกว่านะฮะในครอบครัวที่มีผู้ป่วยเป็นโรคไบโพล่ามากกว่าประชากรทั่วๆไปด้วยกลับมาที่เรื่องกันต่อดีกว่าฮะคือคิดว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นอุบัติเหตุเพราะว่ามีการตรวจเจอนะฮะว่าเธอเนี่ยไม่ได้กินยาเพื่อรักษาโรคอาการไบโพล่าแล้วก็ทำให้ทุกๆอย่างเนี่ยแย่ลงไปเรื่อยๆดูเหมือนว่าจะได้บทสรุปเกี่ยวกับคดีในครั้งนี้แล้วนะฮะแต่ถึงอย่างนั้นนะฮะก็ยังมีอีกหลายจุดสังเกตที่ทำให้เราเอ๊ะว่ามันดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเรื่องตรงนั้นเรื่องตรงนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมมันเป็นแบบนี้ทำไมมันเป็นแบบนั้นแล้วเธอเนี่ยขึ้นไปดาดฟ้าของโรงแรมได้ยังไงในเมื่อประตูน่าจะต้องถูกล็อก และคนที่มีกุญแจที่จะพาขึ้นไปได้เนี่ยสามารถปลดล็อกประตูได้เนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่ของโรงแรมหรือเปล่าแล้วเรื่องนี้ก็ได้รับข้อพิสูจน์นะฮะสำหรับสำหรับประเด็นนี้นะ ว่าขึ้นไปได้ยังไงข้อพิสูจน์เนี่ยคือเธอเนี่ยขึ้นไปดาดฟ้าทางบันไดหนีไฟแค่นั้นจริงๆง่ายๆจบแค่นี้เลยแต่ก็ยังมีอีกคำถามนะฮะที่เป็นคำถามใหญ่อีกว่าทำไมเธอถึงจมน้ำในสภาพเปลือยเปล่าล่ะ ก็มันเป็นประเด็นที่แบบยังคงเป็นปริศนาอยู่นะฮะแต่ก็ได้รับการคาดการณ์จากผู้เชี่ยวชาญทางอาชญาวิทยานะครับว่าเอลิซาเนี่ยอาจจะเกิดภาพหลอนเช่นเดียวกับอาการแปลกๆที่เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนอยู่ในลิฟต์ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยกำลังทำท่าคุยกับใครสักคนตรงนี้อาจจะเป็น การอธิบายเหตุการณ์แปลกประหลาดเหล่านั้นได้ว่าเกิดภาพหลอนจากอาการขาดยานะครับผมแต่ไม่ใช่ยาเสพติดนะแต่มันแบบพอมันไม่มียาไปแบบระงับโซนประสาทหรืออะไรต่างๆแล้วเนี่ยก็ทำให้แบบว่ามีการแบบคลุ้มคลั่งหรือแบบอารมณ์สารสื่อสารต่างๆในสมองนี่เริ่มเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆขึ้นมาได้ แต่ก็จนถึงตอนนี้นะก็ยังมีชาวเน็ตหลายๆคนนะครับเชื่อว่าภาพที่เห็นในกล้องวงจรปิดที่เห็นเนี่ยอาจจะมีการตัดต่อเพื่อปกปิดข้อมูลอะไรบางอย่างก็เป็นได้หรือที่หนักที่สุดเลยนะฮะก็คือเธอเนี่ยได้พูดคุยกับปีศาจที่กำลังจะมาเอาชีวิตเธอแต่การเจรจาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นผลสำเร็จทำให้เธอเนี่ยต้องตายอยู่ในแทงน้ำนะฮะก็ว่ากันไปตามเรื่องราวของชาวเน็ตนะครับแต่ว่าข้อสรุปของเรื่องราวนี้นะความหลอนปริศนาก็จบลงที่อุบัติเหตุที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น เอาจริงๆผมก็นับว่าเป็นชาวเน็ตคนนึงเนาะที่แบบว่าติดตามเรื่องนี้มาก็หลายๆคนเนี่ยที่พอเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็แบบว่ามีคลิปกล้องวงจรปิดหลุดออกมาเนี่ยก็กลายเป็นว่ามียูทูบเบอร์หลายๆคนเนี่ยก็ไปโรงแรมนี้เพื่อที่จะไปตามดูลิฟต์แบบไปพยายามสืบหาข้อมูลอะไรต่างๆที่ตัวลอสแอนเจลิสกันเลยก็มีอย่างผมเนี่ยเป็นหนึ่งในชาวเน็ตที่รู้สึกว่าคดีนี้มันก็ดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่เพราะว่าแบบ ต่อให้มันจะมีเรื่องราวของไบโพล่าขึ้นมาเนี่ยแต่ก็ด้วยที่ว่าตัวตัวเธอเนี่ยเอาจริงๆหน้าตาคือก็ชัดนะว่าเป็นคนทางเอเชียอะไรประมาณนี้บางทีในเมืองนอกเนี่ยก็ยังมีเรื่องของการเหยียดเชื้อชาติเหยียดเบียดผิวพรรณอะไรพวกนี้อยู่ก็อาจจะทำให้การสืบสวนเนี่ยไม่ค่อยอยากจะสืบสวนอะไรมากแล้วก็โบยไปในทางของคดีฆาตกรรมแต่ว่าทั้งหมดนะฮะก็อย่างที่บอกว่าอันนี้มันเป็นความคิดส่วนความคิดเห็นส่วนตัวแต่ว่าในทางคดีเนี่ยถูกสรุปแล้วว่ามันคืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแต่ก็อย่างที่บอกครับมันก็มีทฤษฎีสมคบคิดหลายๆอย่างนะฮะว่าจะเป็นการฆาตกรรมบางคนเนี่ยเชื่อว่า Elisa Lam เนี่ยถูกฆาตกรรมโดยการนำร่างเนี่ยแบบไปซ่อนเอาไว้เป็นการอำพรางศพนะฮะเนื่องจากไม่มีคำอธิบายนะว่าทำไมเธอถึงขึ้นทำไมถึงต้องขึ้นไปที่ดาดฟ้าหรือทำไมถึงต้องเข้าไปในถังน้ำนั้นด้วยตัวเอง ก็ก็ก็ดูแปลกดีแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าทฤษฎีของการที่ว่าเป็นโรคไบโพล่าจะต้องลงไปในน้ำมันเป็นแบบทฤษฎีที่สมเหตุสมผลประมาณนั้นหรือบางคนเนี่ยก็บอกนะฮะว่าเป็นพลังงานจากผีพลังงานเหนือธรรมชาติเนื่องจากโรงแรมซีซิลเนี่ยก็มีประวัติ แล้วก็เหตุการณ์ลึกลับอาชญากรรมมากมายบางคนเนี่ยเชื่อนะฮะว่า Elisa Lam เนี่ยถูกวิญญาณหรือพลังงานเหนือธรรมชาติก่อกวนแล้วก็แบบดึงดูดพาเธอไปแล้วก็ให้เธอทำพฤติกรรมแปลกๆประหลาดในกล้องในกล้องวิดีโอวงจรปิดที่เราได้เห็นกัน บางคนก็ตลกตรงที่อ่ะทฤษฎีนี้อาจจะเป็นไปได้นะฮะการทดลองทางชีวภาพแต่ว่าก็สำหรับส่วนตัวผมผมก็อาจจะไม่ได้ให้คะแนนทางด้านนี้เยอะสักเท่าไหร่ที่ว่าเป็น ทดลองทางชีวภาพของอาวุธอาวุธชีวภาพของทางทหารและเพื่อนๆล่ะครับ เชื่อว่าทฤษฎีสมคบคิดข้อไหนหรือว่าความจริงที่ตำรวจตอบมาเนี่ยมันเป็นความจริงแล้วลองคอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะครับพร้อมกับบอกเหตุผลสักนิดนึงว่าทำไมถึงคิดอย่างนั้น นอกเหนือสิ่งอื่นใดเพื่อสานต่อความรักความโหยหาในคดีฆาตกรรมผมมันฟอยขอฝากเพื่อนๆกด subscribe follow ช่องนี้เอาไว้หน่อยนะครับแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้ากับ Monday Mystery Club สำหรับวันนี้ May the mystery be with you สวัสดีครับ